ไป,ไปเกาหลีเนะยไปเียนภาษาจนเริ่มว่าออเย็นอล้วเขาเอาไปเียนอยู่เล่าเฮานี่ป่ะมีใขอบดพี่น้องสวัสดีเออมันต้องไม่ใช่ไปขอบทองไม่ไปอันจำไว้ได้ข้าช่างเขาไม่ได้หาไปได้ป่าเอ้ย โดนเออบ่มมีมองขี้เข่าได้บัดคันคันผู้ได้บ่มีแบบกอบ้องพรเจ้าก็พ่เอาได้มันต้องมีหลักประกันเด้อของเขอาเขาอ่อกเงินเฮาก้อนหลยเนาะก็เอาเลยก็ได้พระเจ้าก็ต้องหาหลักประกัน ไปเฮียนอยู่สวรรค์ดูอยู่เวียงบ่เนสามเดือนบ่ได้ะลวยลวดคาเฮียนนี่ได้เชียอยู่บ่อส่ะหอป้ามันมันไกลเนาะว่าวเลยกันเนาะ กซ้ายเลยงเาอีาจมอด้ยว่ปไดู่กรุงเทพยังว่ายาิพี่น้องเขากัมี่เนาะวาวฮานี่ได้มาก็ต้องมี่ยาิพี่น้องอยู่กรุงเทพผแม่กับ่เห็นจักเาตะไปนเหนนะไดเนาะแต่ตัดสินใจเอาวะแต่คันวาตามพอแม่นี้ โอ้แต่หาเนาะลุงเออกามีอยู่รอกพี่น้องกัเช้าเอ้ยแล้วเรากับกำลังเดินเอกสารเอ้ยกับไปเอออ้คือไปเหิงเนาะเขาเขาไปคือได้แต่ ชี่หาเดือนวันอันนี้คือได้เฮงไปสามปีดนะกำหปีโอ้คสามปีนะรวยสามปีลูกสามปาิเกยนเล่นัวเดิือนอเดือนหาเมื่ <S <S oh, ันเดือนหามื่ไปได้สามปีหอยลายอันแล้วเนาคันงินเดือนหาเมื่นกับปีหนึ่งกับหกแสนสามปีกับล้านแปด ขันไลแบบอนะลานแปดไลคายูคากินสแปดเชนได้มาลานหนึ่งกบรวยใครเออแย่ยันย่านมันประเป็นคือเฮาคืดตีมันประเทศเขากับประเทศฮามันกับความห่อนความหนาวยังมากระต่างกันเนาะดูเจ้าจข่อยก็คืออยากไปยูจงข้าเจ้าเมียนมาเลยเคยลาไปไม่ได้หรอกขนาดอยู่บ้านตัวเองเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วย ถ้าไปเกาหลีเอาชีวิตไปทิ้งเฉยๆคนก็เลยโอ้เช้าเช้ายันแต่มันกับเนาะเข้กากับบ่หู้ว่าไปมันจะเป็นอะไรเนาะอาการมันก็คือการพระเจ้ากว่าโดยเขาเจา้ามาอย่าไปเลยเใครได้ขนาดอย่บ้านยังเดี๋ยวก็ไม่สบายเดี๋ยวก็ไม่สบายโดยทําไปคุณพอดี ตปห้าหมอ้อตลอดหน้าเอาโดนแต่ว่ายังคือว่าแล้วนอคนคนไปกับไรชาวบ้านเท่านี้ก็เนะาะเขาขม,ขมาก็ะ้องขั้นขั้นบบเฮียนนะ่ะไปกับ<น>ไปเห็ดโงกระเสดปะแบบแบบกระเรล้างเทอกระถือไปเกี่ยวเข่ากับมี ลังเธอกระถือได้เกี่ยวเขาแตยกค่ค่ลาวคนเราไปลายเดือนนี้นาะป้าเนาะใครกับไปเนี่ยนึงก็คือเนาะพ่อแม่กับไปยังให้ใก้ว่าแล้วแต่ลูกกับนางเธอเข้ากัอยากเห็นเลยเห็นคุไห<ป>มอ ไปแล้วมันเ,นนเก็บมามัดนี่บนนีมาาาีงนอ,อ้ยโอกยโอ้ยโ <c oughs> อ้ยโอ้ยโห้ยโอ้ยาอ้อ้ยเอ้ยอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโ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 อ้ยอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย้ยเอ้าโอ้ยโอ้ย้ย <c oughs> าอ้ยโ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 อายอ้เ้า้้้ <c oughs> ออ้้า <c oughs> <c oughs> ไม่เข้มไม่จะป้ายไ่เข้มเมาคือไม่เมามันจะซ่อจุกมันบ่ได้ตีงได้ย่งมันลังเถื่อนเนาะไปเที่ยวบ่แมนไปเห็นงานไปเที่ยว ไม่ไไปกย่กองไปาพคนไปที่ยวนี่ไปเลยลงไปเขาเอาหอวตชีชิปได้ขาเลยเขาไม่ได้เอาไล้โดนเออเอาตะเศร้าหาหัวชีชิปยังปะเอออ่ะสีคนละหมองเนาะ ไปนะอไรเนาะมันเป็นอะไรเนาะคือว่าเขากดเขาว่าไปได้แต่ชาหาฮอทซี่ิฟการหากินแบบลายยางแม่ต้นนี้แหละต้นนี้แหละเรื่องงานใชแบบต้มตุนแบบโกงหรอนะเฮงกัดเออดูแลยากไดระวังย่าบแม่ห้องด้ยินผู้ใดบอกก็เอาแต่ชาหาฮอทซี่ิฟ เออเขาได้เห็นงานอันว่าชิบแปดชิบเก้าอันนี่เนาะตัวนี้มันแบบว่าบัจะมีขั้นตอนเนาะเลยว่ยางานว่ามันมีเก้าเปอร์เซ็นที่ได้ทำงานเพื่อควบว่างานเพือ่อควบปลอดภัย<ห>ถ้าได้ไปแบบนี้อาจจะมีเรีอนสูงกว่าเดินเห็นงานดีกว่าันเป็นไปได้ออมันเป็นไปได้หลายอย่างมี้เหรโดยแซลใช้สีมากกับลันดีหรว่าสีมาอับประกันในเทาไหร

อันนี้พอไปแบบบริษัทยังบบบว่าไปเข้าบบหูเนาะดูพะว่าสามปีอีกดูหมู่คนอื่นเขาไปพันแปดเดือนหรือว่าสี่เดือนอันนี้พอว่าสมปีเพบรว่าเาไปว่าสาปีก็ามาปีมลเนาะมันบ่ยากไปังว่ากลยังาอ อนาคีลดมได้เกาหลีมาอยู่ซื้อได้ยินแต่ซื้อเห็นแต่ในทีวียเ่ขั้นวายยังหน่อยแล้วเนาะข่าวแล้วนะสามไฮได้สี่สิบหน้าเบิกว่าหน้าไฮไงเพราะขีพุนยังเต็มเนาะ

น้องห้ามัดเขาพี่น้องวันนี้มัดเข่าคนเข่าน้องโมนี่โอ้อากาศดีแดดกับพมีเลยอยมาใเดียวเลแดยวคกคับลุดปมมีนลียลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กนท่านพี่น้องเด้อขอบุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัดีป้า